สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้นกันค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นออร่าน้องเป็ดค่ะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะจะเป็น U F O ลักพาตัวน้องวัวค่ะสำหรับไอเทมน้องเป็ดนะคะจะมีชื่อว่า Rubber Ducky Aura ค่ะ ส่วนไอเทมนี้นะคะจะมีชื่อว่า U F O Abduction Companion ค่ะสำหรับ map ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเล่นเพื่อรับของฟรีนะคะจะมีชื่อว่า N F L Quarterback Simulator ค่ะ เมื่อเข้ามาใน map นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะคือการปลดล็อกด่านก่อนค่ะ โดยอันแรกนะคะเราจะต้องใช้เพชรจำนวน สองพัน ในการปลดล็อกค่ะ ที่ด้านขวาของทุกคนนะคะก็จะมีเพชรอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีเพชรทั้งหมด ห้าพัน ค่ะ ซึ่งเป็นเพชรเริ่มต้นนะคะสำหรับวิธีการปลดล็อกนะคะ เราแค่เดินไปใกล้ๆแม่กุญแจค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีจำนวนเพชร สองพัน ขึ้นอยู่ค่ะ ให้ทุกคนกดที่รูปแม่กุญแจนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปลดล็อกด่านแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทุกคนเดินตรงต่อไปนะคะ แล้วก็ปลดล็อกอีกด่านหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปลดล็อกฟรีค่ะ ซึ่งจะมีเขียนคำว่าฟรีอยู่นะคะ ให้ทุกคนทำแบบเดิมนะคะ กดที่รูปแม่กุญแจค่ะ ก็จะเป็นการปลดล็อกด่านนะคะ เมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยเราจะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างนะคะ พร้อมกับของฟรีอันแรกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นน้องเป็ดนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้ทุกคนเดินมาที่พิซซ่ายักษ์ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะเราจะต้องเดินมาที่ทางเข้าเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่ากระโดดข้ามรั้วนะคะ มันจะกระโดดไม่ได้ค่ะ ที่ใต้พิซซ่ายักษ์นะคะจะมีหีบสมบัติอยู่ค่ะ ให้ทุกคนกดนะคะ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราจะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างนะคะ พร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็น U F O นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะไว้เจอใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย